เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จึงขอประชาสัมพันธ์ให้ทราบโดยทั่วกัน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชปณิธานอันแน่วแน่ในการสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ดั่งพระปฐมบรมราชโองการเราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป การขจัดความทุกข์ยากด้านต่างๆของราษฎรทุกหมู่เหล่าโดยเฉพาะการพัฒนาแหล่งน้ำทั้งเพื่อการรักษาต้นน้ำลำธารผลิตไฟฟ้าพลังน้ำนำน้ำออกจากพื้นที่ลุ่มบรรเทาอุทกภัยตลอดจนเพื่อการเพาะปลูกและอุปโภคบริโภคล้วนมีความสำคัญและมีประโยชน์เป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นแหล่งสร้างอาชีพแก่ราษฎรเช่นการทำเกษตรกรรมซึ่งเป็นอาชีพที่มีความสำคัญต่อประเทศไทยมายาวนาน ช่วยให้เกษตรกรทำการเพาะปลูกได้อย่างสมบูรณ์ตลอดปีก่อให้เกิดรายได้ต่อตนเองและครอบครัว โดยเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปทอดพระเนตรการดำเนินโครงการพัฒนาสระบ่อดินขาวณ สระบ่อดินขาว ตำบลพรหมนิมิตร อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งเป็นพื้นที่แอ่งกักเก็บน้ำ ทำหน้าที่เป็นแก้มลิงรับน้ำจากเขาวง สามารถนำน้ำไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่แปลงเกษตรของสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์จำนวน เจ็ดร้อยหกสิบหก ไร่ มีประชาชนเช่าที่ดินเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยและทำการเกษตรรอบสระบ่อดินขาว หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด ครัวเรือน รวม หกร้อยสามสิบ ไร่ แต่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำ เนื่องจากถูกกั้นกลางด้วยถนนและทางรถไฟสายเหนือ ศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน จึงร่วมกับสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประสานความร่วมมือพัฒนาสระบ่อดินขาว โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทำเกษตรทฤษฎีใหม่ ตามแนวพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร มาพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ให้มีน้ำอุปโภคบริโภค และเพื่อการเกษตรอย่างเพียงพอ รวมทั้งพัฒนาพื้นที่สระบ่อดินขาว ให้เป็นพื้นที่แก้มลิง สามารถกักเก็บน้ำในฤดูฝน สำรองไว้ใช้ในหน้าแล้ง และบรรเทาปัญหาน้ำท่วม ราษฎรที่ได้รับประโยชน์สามารถปลูกพืชผักสวนครัว เช่นข้าวโพดหวาน หอมหัวใหญ่ มันแก้ว และผักชี ใช้น้ำในสระบ่อดินขาว โดยสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ มากักเก็บเข้าถัง และจ่ายน้ำให้แปลงเกษตร นอกจากนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ หน่วยราชการในพระองค์ ร่วมกับหน่วยราชการต่างๆ ร่วมบรรเทาความเดือดร้อน และแก้ไขปัญหาให้แก่ราษฎรในแต่ละพื้นที่ ให้มีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ องคมนตรี ไปติดตามการดำเนินโครงการด้านแหล่งน้ำ โดยสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นหน่วยงานหลักในการประสานความร่วมมือ เพื่อสนองพระราชดำริอย่างมีประสิทธิภาพ เกิดประสิทธิผล และสามารถดำเนินงานเพื่อตอบสนองต่อการพัฒนาที่มีความสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน พร้อมกับมีพระราชกระแสให้เร่งรัดการดำเนินโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ให้แล้วเสร็จโดยเร็วเป็นลำดับแรก ก่อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สำนักงานกปร.ร่วมกับกรมชลประทาน ตรวจสอบข้อมูลพบว่า มีโครงการที่ยังไม่ได้ดำเนินการจำนวน แปดสิบแปด โครงการ แบ่งเป็นโครงการที่มีพระราชดำริโดยตรง ยี่สิบหก โครงการ และโครงการที่ราษฎรทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกา ขอพระราชทานความช่วยเหลือ หกสิบสอง โครงการ ซึ่งสามารถดำเนินการขับเคลื่อน และส่งผลให้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณแล้ว หกสิบ โครงการ ส่วนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นับแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ ทรงรับโครงการต่างๆไว้ในพระราชดำริรวม หนึ่งร้อยสิบเจ็ด โครงการ แบ่งเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริโดยตรงในจังหวัดสกลนคร ยี่สิบสาม โครงการ โครงการที่ราษฎรทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกา ขอพระราชทานความช่วยเหลือในภาคเหนือ สี่สิบ โครงการ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยี่สิบ โครงการ ภาคกลาง หก โครงการ และภาคใต้ ยี่สิบแปด โครงการ จากผลสำเร็จของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้านแหล่งน้ำ ทำให้ราษฎรได้ใช้ประโยชน์ และเกิดประสิทธิภาพสูงสุดเพื่อการอุปโภคบริโภค และทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปี โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการน้ำ เพื่อให้ทุกชุมชนใช้ประโยชน์ได้อย่างทั่วถึง สร้างอาชีพ สร้างรายได้ ครอบครัวมีความอบอุ่น และมีชีวิตที่มั่นคง พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงสืบสาน รักษาและต่อยอด งานต่อจากสมเด็จพระบรมชนกนาถ และพระราชกรณียกิจ ที่ทรงปฏิบัติล้วนเป็นคุณประโยชน์แก่ความเจริญก้าวหน้าของประเทศ อย่างความ
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถนายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยทรงห่วงใยประชาชนที่ประสบความทุกข์ยากเดือดร้อนจากภัยพิบัติต่างๆทรงจัดตั้งและโปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยให้การสนับสนุนและเชื่อมโยงให้ภาครัฐและเอกชนร่วมกันเกื้อหนุนให้ประชาชนช่วยเหลือซึ่งกันและกันในยามทุกข์ยาก ซึ่งในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่เพิ่มมากขึ้นทำให้ผู้ป่วยเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลทั่วทุกภูมิภาคมูลนิธิจึงดำเนินการช่วยเหลือมอบเงินให้แก่โรงพยาบาลสี่แห่งได้แก่ โรงพยาบาลศิริราชโรงพยาบาลราชวิถีโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติและโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ตลอดจนมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ได้แก่เครื่องติดตามและเฝ้าสัญญาณชีพจำนวนเจ็ดเครื่องให้แก่โรงพยาบาลสมุทรสาครและมอบเครื่องช่วยหายใจไฮโฟลว์จำนวนสองเครื่องให้แก่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาเพื่อใช้ในการช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ในการปฏิบัติหน้าที่รักษาพยาบาลผู้ป่วยติดเชื้อและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เพื่อให้เราทุกคนฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน